คือตอนที่จบ ปริญญาโทแล้ว ถ้าเราฟังก็ได้คำตอบที่ว่า ตอนปริญญาตรีนี้ก็คงอาจจะยังงงๆอยู่นะครับ ตอนที่ยังไม่จบปริญญาโทนี้ ก็ยังไม่ได้คำตอบเต็มที่จนกระทั่งว่าวันหนึ่งเขาจบปริญญาโททางด้านควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย เขาก็ กระจ่างในเรื่องคำตอบของควอนตัม แต่เท่าที่ทราบ อะตอมที่เรา พูดถึงเนี่ยจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ยังไม่มีเครื่องมือใดๆเนี่ยที่จะไปส่องดูมันได้ คือไม่สามารถที่จะไปดูตัวเป็นๆของมันได้ ในด้วยวิทยาการ สมัยนี้ นับประสาเลยกับสิ่งที่เป็นนามธรรม อย่างพระนิพพาน ซึ่งมีความ ละเอียดลึกซึ้งกว่า วัตถุ อย่างเทียบกันไม่ได้